เมื่อชีวิตของเธอต้องเสียศูนย์เพราะได้สูญเสียพี่สาวสุดที่รักไป สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าเรื่อง The Sky Is Everywhere นำแสดงโดยเกสคอฟมัน จาโคโรแมน เชอรี่โจน และเจสันซีเกิล รับชมความสนุกกันได้ที่ Apple TV Plus นะครับ หนังเริ่มต้นที่เลนนี่ เธอบรรยายถึงพี่สาวและตัวเธอ ซึ่งเป็นพี่น้องที่สนิทสนมกัน ดังนั้นพอพี่ตาย เธอจึงจมอยู่ในความทุกข์ เหมือนต้นไม้ชื่อเดียวกับเธอ ที่จะตายไม่ตายแหล่ เลยทำให้ลุงกับยายเป็นห่วงเธอมาก ดาเลนนี่ เธอเล่าให้ฟังที่วันหนึ่งขณะพี่ซ้อมละคร จู่ๆก็ล้มลงเสียชีวิต เพราะหัวใจเต้นผิดจังหวะเหมือนกับแม่ของเธอทำให้เธอไม่เข้าใจที่เวลาไม่ได้หยุดไปพร้อมพี่ เนื่องจากทุกคนยังคงใช้ชีวิตได้เป็นปกติเหมือนเดิม แต่สำหรับเธอนั้นเวลามันได้หยุดลงแล้ว โดยทันทีที่เธอเขียนระบายอะไรๆลงไปในกระดาษเสร็จ เธอก็ฉีกและขยำพวกมันทิ้ง ขณะเลนนี่จะไปโรงเรียนก็หันไปเห็นโทบี้แฟนของพี่สาว เลยทำให้ไม่พอใจ แต่ยายกลับบอกให้เธอเห็นใจ และเข้าไปคุยกับเขา เพราะก็เสียคนที่รักไปเหมือนกัน สุดท้ายเธอเลยเข้าไปคุยด้วย แม้ตอนแรกจะคุยกันไม่ค่อยสนิทใจ แต่พอได้พูดถึงพี่และเข้าใจดีว่าการจะให้ทิ้งทุกอย่างแล้วลืมพี่ มันไม่ใช่เรื่องง่าย เลยทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันมากขึ้น เมื่อเลนนี่มาถึงโรงเรียน เพื่อนๆก็พากันเมาที่ตั้งแต่พี่ตาย เธอก็หายหน้าไปเกือบ2 เดือน จึงไม่คิดว่าเธอจะกลับมาเรียนอีก แล้วสักพักพวกนั้นก็เมาถึงคนอื่น ที่เป็นอัจฉริยะด้านดนตรี พอเล่นเครื่องเล่นได้เกือบ30 ชนิด แถมยังเคยอยู่วงดนตรีของฝรั่งเศสด้วย ซึ่งยังไม่ทันที่เธอจะหายสงสัย ก็เปิดห้องไปเจอหนุ่มที่เพื่อนๆพูดถึงทำให้เธอและทุกคนแทบสลบ เพราะเขาทั้งหล่อ เท่ และเล่นดนตรีเก่งเอามากๆ ด้านชายหนุ่ม เขารู้จักเลนนี่เพราะได้ยินเพื่อนๆพูดถึง ส่วนเขาชื่อโจ และมาเล่นคลาริเนตแทนเธอ ระหว่างที่เธอไม่ได้มาเรียน ซึ่งพอคุยกันไปได้สักพัก เขาก็เหมือนจะจีบเธอ แต่ยังไม่ทันคุยจบ เพื่อนสนิทของเธอก็มาพอดี เมื่อเลนนี่ได้คุยกับเพื่อนสนิทก็ได้รู้ว่า เธออยู่ในตำแหน่งผู้เล่นคลาริเนตที่หนึ่งและฝันจะเข้าจูลิอาร์ตมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่ตอนนี้กลับไม่พร้อม เพื่อนเลยให้กำลังใจ ส่วนลาเชลผู้เล่นตำแหน่งที่สองพอเห็นเธอสนใจโจก็พูดข่มให้เธอเลิกฝัน เพราะคนอย่างโจคงไม่มองคนที่ไม่เคยมีแฟนแบบเธอแน่ ตกเย็นยายได้ชวนโทบี้มาทานอาหาร เลนนี่กับเขาเลยเปิดคลิปเก่าๆดูทำให้ทั้งคู่คิดถึงพี่ ซึ่งพอทั้งคู่ได้คุยกันก็ได้รู้ว่าที่ต่างคนต่างไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันก่อนหน้านี้ ก็เพราะคิดว่าพี่รักอีกฝ่ายมากกว่า และตัวเองเป็นส่วนเกิน ด้านยายเมื่อเห็นเลนนี่ไม่ยอมเอาของของพี่ไปเก็บก็บ่นที่ยิ่งเธอทำแบบนี้ก็มีแต่จะทำให้ตัวเองเจ็บปวดแต่เธอก็ไม่สนเพราะมันทำให้เธอรู้สึกว่าพี่ยังอยู่และอาจจะกลับมาหาเธอทำให้ยายเครียดมากที่โรงเรียนเมื่อราเชลเห็นเลนนี่เล่นคลาริเนตไม่ได้ก็ท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งเลนนี่เลยรับคำท้าแต่ครูก็ไม่เห็นด้วยเพราะถ้าเธออยากเข้าจูริอาร์ตก็ต้องอยู่ในตำแหน่งมือหนึ่งเนื่องจากกรรมการจะไม่มองตำแหน่งอื่นแม้เธอจะรู้แต่ก็ยังรับคำท้าทว่าพอจัดแข่งขันเธอก็ดันหนีไปดื้อๆทำให้เพื่อนๆงุนงงส่วนลาเชลก็ดีใจได้ไม่เต็มที่เพราะยังไม่ทันได้วัดฝีมือกันเลยด้านเลนนี่เธอระบายความรู้สึกคิดถึงพี่ลงบนใบไม้ก่อนจะโยนทิ้งแล้วก็เดินกลับบ้านจังหวะนั้นเองโจที่ตามมาก็เรียกเธอทั้งคู่เลยได้คุยกันจนเขารู้ว่าตั้งแต่เสียพี่เธอก็ไม่อยากทำอะไรเลยรวมถึงเล่นดนตรีด้วยซึ่งเขาก็เข้าใจเพราะเคยเล่นดนตรีไม่ได้อยู่พักนึงเหมือนกันเลยจะชวนเธอมาลองเล่นเพลงคู่กันตอนแรกเธอก็เหมือนจะเอาด้วยแต่สักพักกลับร้องไห้แล้วก็บ่นที่ทุกอย่างไม่โอเคเธอไม่อยากเล่นดนตรีอีกแล้วจากนั้นก็วิ่งหนีไปต่อมาขณะเลนนี่ไปเยี่ยมหลุมศพพี่ก็ไปเจอโทบี้ที่นั่นซึ่งทั้งคู่ก็เข้าอกเข้าใจกันไม่เหมือนคนอื่นที่ไม่รู้เลยว่าพวกเธอรู้สึกยังไงด้านโทบี้เมื่อมาส่งเลนนี่ที่บ้านก็ถูกเธอแซวเรื่องที่เขาเป็นนักบุญทำให้เขาคิดถึงพี่เพราะพี่เองก็ชอบเรียกเขาแบบนั้นก่อนจะได้รู้ว่าคำนี้เริ่มต้นมาจากเธอซึ่งพอเขาขอบคุณเธอและกำลังจะกลับเธอที่รู้สึกดีเพราะมีคนเข้าใจก็เข้าไปสวมกอดเขาแต่ก็รู้สึกแปลกๆเลยรีบผละออกมาด้านเลนนี่เธอส่งข้อความไปถามเพื่อนว่าเคยรู้สึกถึงไอ้นั่นเด้งออกมาจากเป้าของผู้ชายไหมเพราะตอนเธอกอดกับโทบี้มันเด้งออกมาแต่พอถูกซักมาเข้าก็บอกแต่เพียงเป็นแค่จินตนาการถึงตัวละครที่อ่านอยู่เท่านั้น ในอดีตพี่ได้เล่าให้เลนี่ฟังว่ามีอะไรอะไรกับโทบี้แล้วแต่เธอกลับตัดบทและต่อว่าพี่ที่ไม่เหมือนเดิมทำให้พี่เสียใจเพราะพี่ก็แค่อยากมีความรักขณะเลนี่นอนหมกตัวอยู่บนกองเสื้อผ้าของพี่โทบี้ก็ปาหินเรียกเธอทำให้เธออดคิดถึงไอ้นั่นของเขาไม่ได้แต่ก็ยอมออกไปคุยกับเขาจนได้รู้ว่าก่อนพี่จะตายเขาขอพี่แต่งงานซึ่งพี่ก็ตอบตกลงเมื่อเธอรู้ก็โกรธแต่พอรู้ตัวก็ขอโทษที่อิจฉาเขาอีกแล้วซึ่งเขาก็ไม่ได้โกรธกลับเข้าใจสุดท้ายเลยจูบกันทว่าพอตั้งสติได้ก็รีบขอโทษจากนั้นก็ขอตัวกลับไปครับด้านเลนนี่เธออยากเป็นเหมือนพี่จึงมักเลียนแบบเสมอซึ่งตอนนี้เธอก็รู้สึกผิดเลยโทรไปขอโทษพี่แต่พี่ก็ตายไปแล้วเธอจึงขอให้พี่ส่งลางจากฟ้ามาบอกว่าพี่ยกโทษให้ทันใดนั้นก็มีแสงสาดมาที่โจ เธอเลยดีใจที่พี่ยกโทษให้จึงจะไปคุยกับเขาแต่ลุงก็ไม่เห็นเธอเลยขอให้เธอไปช่วยเก็บแมลงตอนแรกเธอก็ลังเลแต่พอเห็นลาเชลมาคุยกับโจก็เลยไปกับลุงต่อมาเลนนี่ก็ไปหาโจที่บ้านเพราะคลาริเนตของเธออยู่กับเขาแต่เขาก็ยังไม่กลับพี่ชายเลยบอกให้เธอลองขึ้นไปหาดูเอาเองด้านเลนนี่เมื่อเข้าไปในห้องของโจก็สำรวจของของเขาไปเรื่อยพร้อมกับทิ้งโน้ตถามไว้ว่าเชื่อลางจากฟ้าไหมจากนั้นก็ไปนอนรอเขาแต่พอได้ยินเสียงเขามากับราเชลก็รีบปีนหน้าต่างหนีไป เมื่อเลนนี่ได้เจอเพื่อนเพื่อนก็อยากให้เธอชิงตำแหน่งมือหนึ่งคืนมาเพื่อไปเข้าเรียนที่จูลิอาร์ตแต่เธอก็ไม่อยากเรียนแล้วจากนั้นก็เล่าเรื่องของโทบี้ให้ฟังพอเพื่อนรู้ก็ตกใจแล้วก็ไม่ชอบที่เธอกลายเป็นคนแบบนี้ทำให้เธอรู้สึกแย่จึงต่อว่าเพื่อนที่ไม่เข้าใจเธอมีแค่โทบี้เท่านั้นที่เข้าใจ ด้านเลนนี่เธอรู้สึกว่าโลกใบนี้มีแค่โทบี้เท่านั้นที่เข้าใจเธอจึงรอเวลาที่จะได้พบกับเขาแล้วก็เล่าให้เขาฟังที่บางครั้งเธอก็อดคิดไม่ได้ว่าคนที่ควรตายน่าจะเป็นเธอแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ออกมาเขาจึงเข้าไปกอดและปลอบเธอจากนั้นทั้งคู่ก็จูบกันซึ่งยิ่งเธอได้ใกล้ชิดกับเขามากเท่าไหร่เธอก็ยิ่งรู้สึกถึงพี่มากขึ้นเท่านั้นด้านยายจู่ๆวันหนึ่งก็ชวนทุกคนออกไปเที่ยวทะเลแต่เลนนี่ก็ไม่อยากไป ยายเลยจะให้เธอเก็บข้าวของของพี่เข้ากล่องทันใดนั้นโจก็มาเคาะประตูเธอที่ไม่อยากเจอเขาเลยจะแอบแต่ยายกลับไปเปิดประตูต้อนรับเขาครับ ด้านโจเขาเอาคลาริเนตมาคืนเลนนี่แล้วก็มาตอบคำถามของเธอเรื่องเชื่อลางจากฟ้าไหมซึ่งคำตอบของเขาก็คือเชื่อทำให้เธอดีใจมากด้านลุงกับยายเมื่อได้คุยกับโจก็ได้รู้ว่าแม่ของเลนนี่ไม่ได้แต่งงานแค่อยากมีลูกเลยไปขอสเปิร์มจากธนาคารจนมีพี่กับเลนนี่ซึ่งพอคุยมาถึงตรงนี้เลนนี่ที่ทนฟังทั้งคู่ไม่ไหวเลยชวนโจหนีออกมาซึ่งเขาที่อยากให้เธอมาเล่นดนตรีด้วยกันเลยพยายามเล่นเพลงเจ๋งๆให้เธอฟังแต่ก็ไม่สำเร็จด้านเลนนี่เธอถามถึงสาเหตุที่โจหยุดเล่นดนตรีไปพักใหญ่จนรู้ว่าเป็นเพราะแฟนของเขานอกใจไปนอนกับเพื่อนซึ่งสิ่งที่ทำให้เขากลับมาได้ก็คือการได้ฟังดนตรีของบาร์คพอเธอรู้ก็อยากลองฟังบ้างเลยเปิดเพลงจากมือถือฟังไปพร้อมๆกับเขาทำให้ทั้งคู่มีความสุขเลยจะฟังร่วมกันอีกเพลงแต่ลาเชลก็โทรมาหาโจเสียก่อนเขาเลยขอตัวกลับไป ขณะเลนนี่กำลังมีความสุขก็พบเสื้อผ้าของพี่หายไปเพราะยายเก็บไปหมดแล้วเธอที่เสียใจเลยไปต่อว่ายายแต่ยายก็จำเป็นต้องทำเพราะยังไงซะพี่ก็ไม่กลับมาพอเธอได้ยินอย่างนั้นเลยหนีขึ้นห้องโทรไปหาพี่เพื่อฟังเสียงของพี่ซ้ำๆดาเลนนี่เมื่อมานั่งทานอาหารและเห็นเพื่อนจะเข้ามาหาก็ลุกหนีไปทำให้เพื่อนเสียใจ ส่วนเธอพอหนีเพื่อนก็มาเจอราเชลจึงโดนแขวะเรื่องหล่อนขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแล้วเลยจะมีคนดังมาติวให้ทำให้เธอเซ็งแล้วยิ่งกลับมาเจอโจกับพี่ชายที่มาเยี่ยมดูจะสนิทสนมกันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกแย่และคิดถึงพี่มากขึ้นจึงบ่นเขาที่จะมาหาเธอทำไมเขาเลยสารภาพว่าเขาชอบเธออยากจะเล่นดนตรีกับเธอเพราะเห็นครูชมเธอว่าเก่งกว่าเขาที่สำคัญเธอก็สวยด้วยทำให้เธอเขินแต่ก็จำได้ว่าเขาน่าจะคบกับลาเชลเขาเลยรีบบอกที่เขากับลาเชลเป็นแค่เพื่อนกันขณะเลนนี่กำลังมีความสุขที่ได้อยู่กับโจก็พบโทบี้มาหาเธอเลยไม่รู้จะแนะนำโทบี้กับโจยังไงโชคดีที่ยายอยู่เลยแนะนำโทบี้ว่าเป็นแฟนของพี่ทำให้โจดีใจจากนั้นก็เข้าไปแสดงความเสียใจกับโทบี้ครับด้านโทบี้เมื่อเห็นเลนนี่ปล่อยผมก็ชมเธอแล้วก็ออกจากบ้านไปทำให้เธอเครียดเพราะมีหนุ่มมาชอบเธอพร้อมๆกันเลยไม่รู้จะทำตัวยังไงจึงหนีขึ้นห้องทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูเธอเลยเปิดให้เพราะคิดว่าเป็นโจแต่กลายเป็นโทบี้ที่พยายามจะเข้ามากอดจูบเธอที่เห็นตัวเองเป็นพี่ในกระจกเลยบอกให้เขาหยุดเพราะเธอไม่อยากทำแบบนี้แล้วจังหวะนั้นเองโจก็ขึ้นมาตามเธอเลยพบทั้งคู่อยู่ด้วยกันพอโทบี้เห็นอย่างนั้นจะขอตัวกลับส่วนโจก็อยากรู้ว่าเธอกับโทบี้เป็นอะไรกันแน่เธอที่ชอบโจและไม่อยากเสียเขาไปเลยเข้าไปจูบเขาทันที ดาเลนนี่เมื่อได้คบโจเธอก็มีความสุขจึงคิดว่าจะกลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติได้อีกครั้งดังนั้นพอเห็นเพื่อนเลยเข้าไปขอโทษซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เพื่อนก็เข้ามาขอโทษเธอเช่นกันทั้งคู่จึงปรับความเข้าใจกันได้ในที่สุด ส่วนโทบี้เขายังคงมาหาเลนนี่ไม่เลิกเธอเลยทำเป็นไม่สนใจแต่เขาก็ยังมาปาหินใส่หน้าต่างห้องเธอเธอจึงจะออกไปด่าเขาก่อนจะพบว่านั่นคือโจ ขณะเลนนี่ไปสวีทกับโจที่สวนโจก็หันไปเห็นโทบี้จึงอยากรู้ว่าเธอกับโทบี้ไม่มีอะไรกันแน่ๆใช่ไหมเพราะถ้าใช่เขาก็อยากได้ยินจากปากเธอแต่เธอก็ยังปฏิเสธเหมือนเดิม ดาเลนนี่เธอกลับมาเล่นคลาริเนตได้อีกครั้งซึ่งโจก็ยอมรับว่าเธอเล่นได้เก่งกว่าเขาจริงๆจากนั้นก็เล่นเพลงคู่กันทำให้เธอมีความสุขแต่พอกลับมาพบโทบี้ความสุขทั้งหมดก็มลายหายไปเธอเลยไปบอกยายว่าไม่อยากให้โทบี้มาที่นี่อีกแต่ยายกลับบอกให้เธอสงสารโทบี้ที่ยังทำใจเรื่องพี่ไม่ได้เธอที่ได้ยินอย่างนั้นและคิดถึงพี่เหมือนกันเลยอาละวาดที่พี่เคยสัญญาว่าจะไม่ทิ้งเธอไปเหมือนแม่แต่ก็ไม่รักษาคำสัญญาซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะยายที่ไม่ยอมพาพี่ไปรักษาที่ที่มันดีกว่านี้จากนั้นพอเดินไปเจอลุงก็บ่นลุงให้หัดตั้งสติเพราะต่อให้ดูดปูนจนตายก็ไม่ทำให้ใครฟื้นขึ้นมาได้ ด้านเลนนี่เธอไปบอกให้โทบี้เลิกมาเสียทีซึ่งเขาก็เข้าใจแล้วก็ขอโทษเธอที่สับสนแต่เขาก็แค่อยากระบายให้ใครสักคนฟังเท่านั้นเธอที่เริ่มหายโกรธเลยฟังเขาระบายจนได้รู้ว่านอกจากพี่กำลังจะแต่งงานกับเขาแล้วยังตั้งท้องลูกของเขาอยู่ด้วยดังนั้นเขาจึงแทบอยู่ต่อไปไม่ไหวเมื่อสูญเสียพี่เธอที่เข้าใจเลยเข้าไปปลอบแล้วก็เผลอจูบเขาซึ่งก็เป็นจังหวะเดียวกับที่โจแต่งเพลงมาให้เธอจึงเห็นทุกอย่างเลยโกรธเธอมากที่ทำกับเขาเหมือนแฟนเก่าไม่มีผิดด้านเลนนี่เธอเศร้าแล้วก็คิดถึงพี่มากจึงไปค้นเสื้อพี่มาดมทว่าก็มีแต่กลิ่นของเธอเธอเลยโทรเข้าเบอร์พี่เพื่อฟังเสียงแต่หมายเลขก็ถูกยกเลิกไปแล้วเธอเลยยิ่งเศร้าเข้าไปใหญ่จึงไปหยิบเพลงที่โจแต่งให้มาเล่นแล้วก็ต้องตกใจที่นอกจากพี่ก็มีโจอีกคนที่รู้ใจและเข้าใจเธอเธอเลยอยากคืนดีกับเขาเพื่อนจึงมาช่วยเธอแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อไปขอโจคืนดีเมื่อเลนนี่ไปถึงบ้านโจก็พบโทบี้อยู่ที่นั่นทำให้เธองุนงงจนได้รู้ว่าโทบี้พยายามมาอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นกับโจแต่โจก็ไม่อยากพบทั้งคู่จึงไล่ให้ทั้งคู่กลับไป โทบี้เลยขอไปส่งเธอตอนแรกเธอก็ไม่ยอมแต่พอถูกคะยั้นคะยอก็ยอมแล้วก็ได้ปรับความเข้าใจกันที่โทบี้รู้ว่าเธอกับโจรักกันเหมือนเขากับพี่ของเธอดังนั้นทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่ขณะเลนนี่กำลังเก็บของยายก็ยกชามาชวนเธอดื่มแต่เธอก็ปฏิเสธแล้วพอออกมาเห็นดอกกุหลาบของยายเธอเลยขโมยตัดไปง้อโจแต่โจก็ยังไม่ยอมยกโทษให้เธออยู่ดีทำให้เธอเสียใจมาก เมื่อเลนนี่กลับมาถึงบ้านก็พบยายรออยู่แล้วเพราะโกรธที่ถูกขโมยดอกกุหลาบไปแต่เธอก็ไม่สนเนื่องจากมันงอกใหม่ได้ยายเลยยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ที่เธอเป็นคนเห็นแก่ตัวพร้อมระบายความอัดอั้นที่ไม่ได้มีแค่เธอที่สูญเสียพี่ยายเองก็สูญเสียเหมือนกันเพราะทั้งคู่เปรียบเสมือนลูกของตัวเองเนื่องจากเลี้ยงดูพวกเธอแทนแม่มาตั้งแต่เด็กซึ่งเธอก็ไม่เคยเข้าใจหรือมาถามยายเลยสักครั้งว่ารู้สึกหรือเป็นยังไงบ้างพอเธอได้ยินและเริ่มเข้าใจก็ขอโทษยายจากนั้นก็หยิบหนังสือจมทุกข์ที่เธอชอบอ่านมาตัดทิ้งพร้อมทำลายต้นเลนนี่ที่จะตายไม่ตายแหล่ด้วย ด้านเลนนี่เธอกลับไปซ้อมเล่นคลาริเนตซึ่งพอเล่นได้ก็ไปหาลาเชลเพื่อท้าชิงตำแหน่งมือหนึ่งเพราะจะเข้าเรียนที่จูลิอาร์ตทำให้ลาเชลไม่พอใจแต่ก็ต้องยอมรับที่เลนนี่เก่งและมีพรสวรรค์มากกว่าจึงแสดงความยินดีกับเธอที่ตัดสินใจได้สักทีต่อมาเลนนี่ก็ไปง้อโจอีกครั้งเพื่อจะพาเขาไปดูอะไรบางอย่างตอนแรกเขาก็เหมือนจะใจอ่อนแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธเพราะไม่สามารถกลับไปคบกับเธอได้เลยไล่เธอกลับไป ขณะเลนนี่มาบอกลุงให้เก็บบอลลูนเพราะโจคงไม่มาแล้วด้านโจก็หยิบเศษกระดาษต่างๆที่เจอขึ้นมาดูจนรู้ว่าของพวกนี้เป็นของเลนนี่นั่นเองเขาเลยให้พี่ชายและเพื่อนช่วยขับรถพาไปหาเธอซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ลุงเกิดความเสียดายเลยชวนเลนนี่ขึ้นบอลลูนไปด้วยกัน โดยจังหวะที่ลุงจุดไฟและบอลลูนค่อยๆลอยขึ้น โจก็มาถึงพอดี แต่ลุงก็บังคับให้บอลลูนลงมาไม่ได้ เพราะเชือกมันติด โจเลยต้องกระโดดเกาะ แม้จะน่าหวาดเสียว แต่ก็ปีนขึ้นมาได้สำเร็จทำให้ทั้งคู่มีความสุข ซึ่งโจก็ได้หยิบเศษกระดาษต่างๆที่เธอทิ้ง แล้วเขาเก็บได้มาให้เธอดู โดยบอกว่าเขาเชื่อลางจากฟ้า จึงไม่อยากพลาดอะไรในชีวิต แค่เพราะกลัว ส่วนเธอก็ดีใจเพราะเชื่อว่าพี่สาวช่วยจัดการให้ข้อความอันสเปะสปะของเธอไปถึงมือคนที่ใช่ เพื่อให้เธออยู่ต่อได้อย่างมีความสุขครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของเลนนี่ที่ตกอยู่ในความเสียใจเพราะต้องสูญเสียพี่สาวอันเป็นที่รักไป จึงไม่เป็นอันทำอะไร จนวันหนึ่งได้มีหนุ่มหล่อเข้ามาในชีวิตของเธอถึงสองคน คือโจกับแฟนของพี่สาว ซึ่งทั้งคู่ก็เข้าใจเธอดีและดีกับเธอมาก ส่วนเธอก็เพิ่งมารู้ตัวทีหลัง ว่าตัวเองไม่ได้เสียใจกับการจากไปของพี่เพียงคนเดียว เพราะยังมีลุงกับยายที่เสียใจเช่นกัน สุดท้ายเธอจึงเข้าใจชีวิตและ move on ได้อีกครั้ง รวมถึงตัดสินใจคบกับโจด้วย ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Sky Is Everywhere หนังได้คะแนนจาก IMDb 5.6 คะแนน และได้ 67%จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ แชร์ ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ